ตัวนี้ MS 3502 6 ขุนนะครับ ส่วนตัวนี้ MS 800นะครับ 801 ชักยาวนะครับ ทุกระบบยังดีอยู่นะครับ นิ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะถอดจากแอร์บัสมานะครับ ก๊อกมีมาให้นะครับ แต่ใส่เพิ่มได้นะครับนี่2ขุนอันนี้เกลียว3ขุนนะครับ มันเป็นปั๊มตัวใหญ่พี่ แรงแน่นอนจบแน่นอนครับ ทางน้ำเข้าน่าจะนิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับ ญี่ปุ่นมันลดมาประมาณนี้นะครับ ทางน้ำเข้าประมาณนี้นะครับ MS 800นะครับ เครื่องต้องมีสัก13แรง2แรงดีเซลนะครับ วินให้มาน่าจะประมาณตีไป10นิ้วนะครับ ล่องบีนะครับสายพานใหญ่นะครับ ตัวนี้ตัวเทียบ ผมเปรียบเทียบไปท่านชมนะครับ ว่ามันต่างกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ แต่ถ้าใครสนใจผมทำพร้อมใช้นะครับ ผมต้องถอดหมดทุกอย่างนะครับ ปอกลูกอะไรต่างๆนะครับ ถ้าไม่ดีผมเปลี่ยนนะครับ ผมไม่ได้ไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เช็คนะครับ แต่ท่านใดเอาท่านใดสนใจผมเช็คให้หมดนะครับ พร้อมใช้นะครับ ลูก36มิลนะครับ ทางน้ำเข้านิ้วตีไปนิ้วครึ่งนะครับ ลูกออกนี่นะเป็นนิ้วนะครับ โปโลก็ยังนิ่มๆนะครับ นิ่มๆเลยนะครับ ปรับแรงดันได้นะครับ